อืม โอเคนะจ๊ะ อืม อืม สวยด้วยสอเขียนคิ้วแบบธรรมชาตินะจ๊ะ เอฟ ซีจ๋า สวัสดีนะจ๊ะ เอฟ ซีจ๋าจะมารีวิวการแต่งหน้าให้สวย สวยสำหรับเรานะไม่ต้องสวยสำหรับคนอื่นอืมอันนี้สวยพอได้ที่แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งก็เหลือในการใน ในการเขียนคิ้วนะจ๊ะ เอฟ ซีจ๋าการเขียนคิ้วที่ถูกต้องเราต้องใช้วัสดุธรรมชาติที่เรามีอยู่เพราะว่าสอเขียนคิ้วธรรมดาไม่อาจจะทำให้คิ้วของเดียนน่ะดูดีมีเสน่ห์เออมีเสน่ห์ได้หรอกนะคะ <laughs> ชัดไหมเนี่ย อืมการจับสอเขียนคิ้วมันค่อนข้างจะลำบากหน่อยเพราะว่า อืม ที่ทุกวงการการเขียนคิ้วนะจ๊ะ อืม ตีโค้งสักหน่อยหนึ่ง เอ้ย อืมมันเข้มเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อืมเข้มหรือยังจ๊ะ อืมสงสัยจะมีคนมาค่ะไม่เป็นไรหรอกเราสวย เอ๊ะโสของฉันเป็นอะไรเนี่ย มันปาดคมไม่ค่อยดีเลยโอ้ไม่ใช่สิมันปาดคมดีมากเลยแต่ว่า แต่ขอบไม่ได้ อืม อืมเราได้ข้างหนึ่งนะเหลือข้างหนึ่ง มันก็ค่อนข้างจะ ลำบากนิดหนึ่งนะเพราะว่าอันเล็กอ่ะ อืม อืมสงสัยจะต้องเหลาใหม่มั้ง อืม ไม่ค่อยติดเลยอันนี้มันเป็นแสดงว่า อืม อืม อืมอืม อืม อืม ตัวนี้สงสัยจะเกรดไม่ค่อยดี ยี่ห้อไม่ดีเลย ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะจ๊ะ FC จ๋าอืม ก็สวยอยู่ในระดับหนึ่ง โอเคนะ สวยนะ ต้องปาดออกไปนะ อืม โอเคนะจ๊ะ อืม อืม สวย ด้วยสอ เขียนคิ้ว แบบธรรมชาตินะจ๊ะ FC จ๋า <laughs>